สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะ พาเดินทางอีกแล้วนะคะ ก็กำลังเตรียมเอกสารเนาะลูกค้าโทรมาลูกค้าเข้ามาดูรถที่อู่แล้วนะคะ แล้วก็กลับไปตัดสินใจเนาะเลือกไม่ได้ว่าเป็นรุ่นไหนรุ่นไหน แต่วันนี้ลูกค้าโทรมา confirm แล้วว่าโอเค เราได้รุ่นที่อยากได้แล้วนะคะ แล้วก็เลยเดินทางไปทำสัญญากันนะคะ เตรียมตัวเดินทางได้ ลูกค้านะคะนัดเราไว้ช่วงประมาณห้าโมงเย็นนะคะ เป็นเวลาที่กำลังสะดวกพอดี แล้วก็เราเดินทางเข้าไปที่ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ วันนี้ก็มีผู้ช่วยขับรถด้วยนะคะ ใช้เถ้าแก่เถ้าแก่ตานะคะ ให้ขับรถให้เนาะ อาการตาแดงนะคะ มีผลข้างเคียงคือทำให้ตามัวเป็นบางจังหวะนะคะ ก็เลยต้องต้องมีผู้ช่วยขับรถนิดนึงนะคะ ถ้าจำกันได้นะคะ จะมีเคสหนึ่งก่อนหน้านี้ที่มุกไปทำสัญญาที่บ้านเหมือนกันนะคะ แกเป็นเพื่อนกันนะคะ แล้วก็ตกลงซื้อรถอู่เดียวกันนะคะ แล้วก็สเปคก็เป็นสเปครุ่น สิบถึงสิบสอง ตันเหมือนกันค่ะ ถ้าใครไม่สะดวกจริงๆนะคะ เราก็ยังมีทำสัญญาออนไลน์เนาะได้เหมือนกันนะคะ ใครที่แบบอยากให้เราไปหาก็เราก็เดินทางไปถึงที่บ้านเลย ถึงแล้วนะคะ วันนี้ก็เราก็คุยรายละเอียดกันเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆนะคะ ตามรุ่นบรรทุกที่ลูกค้าอยากได้นะคะ สรุปเป็นรุ่นบรรทุก สิบถึงสิบสอง ตันนะคะ เป็นตัวท็อปนะคะ เครื่องโบสามพันอินเตอร์ ระบบเบรกจิฟฟี่นะคะ กระบะมีเนียมนะคะ วันนี้ก็เรียบร้อย มัดจำเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เอาเดือนที่ส่งมอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าที่ไว้วางใจอู่เราให้ได้ดูแลนะคะ เดี๋ยวพบกันวันส่งมอบนะคะ ขอบพระคุณค่ะ